สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ คราวนี้ครับนัทก็พาลูกค้านะครับมาชมสินค้านะครับเป็นโรตารี่มือสองนะครับเป็นโรตารี่มือสองนะครับมีหลายตัวนะครับหลายขนาดนะครับก็มีอยู่สองขนาดครับที่เราขายกันนะครับก็จะมีหนึ่งเมตรหกสิบกับหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับมีทั้งตาช้างโชคชัยนะครับมือสองนะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวนัทจะพาไปเดินชมนะครับสินค้าแต่ละตัวนะครับลูกค้าท่านไหนที่งบน้อยนะครับก็ซื้อตามงบน้อยนะครับถ้างบสูงๆหน่อยนะครับเราก็ซื้อตัวสวยๆหน่อยนะครับมันก็จะบวกเพิ่มราคาขึ้นไปนะครับเราก็ไม่ได้มีแค่ตัวโรตารี่มือสองอย่างเดียวนะครับอุปกรณ์มือหนึ่งนะครับโรตารี่มือหนึ่งเราก็มีหรือว่าผานยกล่องผานพวนนะครับมือหนึ่งเราก็มีนะครับผานสามเราเหลืออยู่ตัวหนึ่งนะครับผานสามเหลืออยู่ตัวหนึ่งนะครับอ่ะโอเคนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ add ไลน์มาที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งอีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดครับศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับอ่ะเริ่มต้นจากตัวแรกนะครับ ตัวแรกจะเป็นโชคชัยขนาดหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับตัวนี้ นะครับใบก็ยังถือว่าสวยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับทำสีให้แล้วนะครับพร้อมยอยปั่นนะครับ อ่า สามหมื่นห้าพัน นะครับ ฝาหลังสวยนะครับ ฝาหลังสวยนะครับ ตัวที่สองนะครับตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ติดจองไปไหนไหม ตัวที่สองนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสามนะครับ ตัวนี้อยู่ตัวละ สามหมื่น บาทนะครับ สามหมื่น บาทตาช้างนะครับตัวนี้เป็นตาช้างนะครับ หนึ่งหกสามนะครับ นะครับ สินค้าทุกชิ้นเราจะติดป้ายราคาไว้ให้นะครับ อ่าตัวนี้ สามหมื่น บาทนะครับตัวละ สามหมื่น นะครับ ตาช้างหนึ่งหกสามนะครับเป็นขนาดหนึ่งเมตรหกสิบนะครับใส่ตั้งแต่รถสามสิบแรงจนถึงสี่สิบแรงนะครับ ฝาสวยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตาช้างนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ นะครับ ตัวนี้ก็โครงสวยฝาสวยนะครับโครงสวยฝาสวย ใบก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับใบอยู่ในระดับกลางๆราคาก็อยู่ที่ สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตาช้าง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี นะครับขนาดหนึ่งเมตรหกสิบนะครับหรือเรียกกันง่ายๆว่าหนึ่งเมตรหกสิบนะครับใส่สามสิบแรงจนถึงสี่สิบแรงนะครับ คูโบต้ายันมานะครับใส่ได้นะครับ ขนาดความกว้างของล้อไม่เกินเมตรห้าสิบห้าใส่ตัวนี้ได้นะครับ อ่า ตัวนี้ใบสวยๆนะครับเต็มๆนะครับ ใบสวยๆเต็มๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ สามหมื่นหกพัน บาท ฝาหลังก็ถือว่าโอเคนะครับสวยนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสี่ อี นะครับเป็นโรตารี่ตัวใหม่รุ่นใหม่นะครับก็ลองมาจากตัวหนึ่งหกห้านะครับ ก็ตามสภาพนะครับตัวนี้ หมุนได้ปกตินะครับยอยก็มีกากบาทแตกนะครับตัวนี้ก็ให้ ตัวละ สามหมื่น บาทนะครับ สามหมื่น บาทนะครับ เอาเฟืองนะครับ ต่างนะครับ สามหมื่น บาท อีกหนึ่งตัวนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสี่ อี นะครับ ตัวนี้อยู่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับตาช้างนะครับขนาดหนึ่งเมตรหกสิบสี่ นะครับ สองหมื่นแปดพัน นะครับ สองหมื่นแปดพัน นะครับ ใบก็ กลางๆครับเหลือเยอะอยู่นะครับ ครับ อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็ตาช้างเหมือนกันครับหนึ่งหกสาม ดี เอส นะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ พร้อมย่อยนะครับพร้อมย่อยนะครับใบก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ฝาหลังก็ยังสวยอยู่นะครับยังได้อยู่ นะครับตัวนี้ก็ใส่ สามสิบถึงสี่สิบ แรงนะครับรถสามสูบนะครับความกว้างของล้อไม่เกินเมตรห้าสิบห้า นะครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับตัวนี้หนึ่งหกสาม ดี เอส นะครับ ส่วนตัวนี้เลยนะครับสภาพนางฟ้านะครับตัวนี้เป็นขนาดหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับ ใบเต็มๆงามๆเลยครับตัวนี้นะครับใบเต็มๆงามๆเลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ เอา สี่หมื่นห้าพัน นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง เอฟ นะครับ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ สวยนะครับ ฝาเฝอสวยนะครับ ใบเต็มนะครับทุกใบเลยนะครับ ใช้น้อยนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นเมตรแปดสิบนะครับใส่ตั้งแต่ เอ่อเป็นรถสี่สูบนะครับความกว้างของล้อไม่ไม่เกินอ่าเมตรเจ็ดสิบเซนนะครับ อ่าหรือว่ารถตั้งแต่สี่สิบห้าแรงนะครับจนถึงห้าสิบเอ็ดแรงนะครับได้ นะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็สวยเหมือนกันครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดหนึ่งนะครับหนึ่งแปดศูนย์นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดศูนย์ตาช้างนะครับใบเต็มเหมือนกัน นะครับตัวนี้ก็ให้อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท เอา สี่หมื่นสามพัน ก็พอแล้วครับตัวนี้ นะครับเอา สี่หมื่นสามพัน นะครับตัวนี้ สี่หมื่นสามพัน บาท นะครับพร้อมย่อยปั่นนะครับ ตัวนี้เป็นเมตรแปดสิบเหมือนกันนะครับ ส่วนอีกตัวครับเป็นหนึ่งเก้าสอง เอฟ นะครับ ตัวนี้เป็น ของตาช้างนะครับใส่พวก เอ่อ เอ็ม ห้าพัน ได้นะครับตัวนี้ อาร์ เอ็กซ์ เก้าสอง เอฟ นะครับ ขนาดหนึ่งเมตรเก้าสิบสองเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับใบเต็มๆนะครับสวยๆนะครับ ขาสกีครบนะครับขาสกีครบนะครับ ใบยังสวยอยู่นะครับ ตัวถัดมาครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับให้แคปหน้าจอนะครับแล้วก็ ทักไลน์นะครับเข้ามาว่าผมเอาตัวนี้ครับนะครับ นะครับสินค้ายังไม่ได้รวมราคาจัดส่งนะครับเข้ามาดูสินค้าเองนะครับอันนี้ต้องมารับเน้นเน้นนะครับเน้นย้ำลูกค้าเข้ามารับสินค้าเองมาดูสินค้าเองอีกหนึ่งรอบนะครับแต่ของเรานะครับเวลาที่เราจะยกขึ้นรถเราจะหมุนนะครับให้ลูกค้าได้ชมอีกรอบหนึ่งว่าของทุกชิ้นนะครับสามารถใช้งานได้ก็ถึงเอาไปนะครับ ตัวนี้นะครับ สี่หมื่นห้าพัน นะครับอ่ะมาตัวถัดมาครับ ตัวนี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง เอฟ นะครับ เป็นขนาดเมตรแปดสิบสอง นะครับก็ใส่ตั้งแต่สี่สิบห้าแรงม้าขึ้นมาจนถึง ห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับ ใบก็ยังอยู่ในกลางๆนะครับ ตัวนี้ก็ ขายอยู่ที่ตัวละ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทแล้วกันครับ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ อ่าตัวนี้สวยๆนะครับมาอีกหนึ่งตัวนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสี่ อี นะครับ ใบเต็มนะครับ สามหมื่นห้าพัน ครับตัวนี้ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฝาสวยนะครับไม่ไม่รั่วนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ เอส บี เค ครับตัวนี้โรตารี่วิเชียนนะครับโรตารี่วิเชียนนะครับ ขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบห้านะครับใส่พวก สามสิบแรงม้านะครับจนถึงสามสิบห้าแรงหรือ สามสิบสี่แรงก็ได้ครับสามสิบหกแรงก็ได้นะครับเป็นโรตารี่ตัวถูกราคาถูกรุ่นเก่าๆครับตัวนี้นะครับ ใบก็แหลมแล้วครับตัวนี้ขายให้ราคาแค่